สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอขออนุญาตสัมภาษณ์
ขออนุญาต จะขออนุญาตถามถึงเรื่องอาการป่วยของอ๋อมก่อนหน้านี้อะค่ะ
อ่า ขออนุญาตตอบในภาพรวมแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าตลอด อ่า ประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทราบกันดีว่าพี่อ๋อม อ่า ป่วยอะค่ะ ก็ต้องบอกว่า พี่อ๋อมเข้มแข็งมาก อยากให้ทุกคน
ค่ะ
อ่า รับทราบตรงนี้ว่าอดทนมากๆ แล้วก็ดูแลทุกคนในครอบครัว จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย ยังพยายามแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งทั้งกายแล้วก็ทั้งใจ ให้ทุกคนไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ ที่มาช่วยส่งพี่อ๋อม ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ภาพความทรงจำดีๆของนักแสดงที่ชื่ออรรคพันธ์ ณ มาศนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตลอดเวลาที่เขาสู้กับโรคนี้มา เขาแข็งแกร่งมากๆจริงๆค่ะ
คุณแม่ค่ะขอถามค่ะคืออ๋อมเป็นคนน่ารักนะแม่เนาะคือแบบเราดูแลกันมาเป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้คนรักอ๋อมเยอะมากเลย
แม่ก็ดีใจค่ะ เห็นคนมากันเยอะแยะ และทุกคนก็พูดถึงลูกในแง่ดีมาก ๆ แม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา
ค่ะในในช่วงสุดท้ายได้คุยกับอ๋อมอ๋อมเขาเป็นไงบ้างเลยคะแม่เขา
เขาคุยกับแม่เหมือนปกติเลย ไม่ได้ว่า เออ สั่งเสียหรือจะไปอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ
แม่ก็ก็ทำหน้าที่ของกันและกันดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะคะทุกคน
อ๋อมยังมีอ๋อมยังมีห่วงอะไรอีกไหมคะคุณแม่ขา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ค่ะ
เราคุยกันแล้วก็ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว
เหมือนเหมือนพี่อ๋อมเขาบอกพี่พี่ต้าไว้ว่าแบบไม่อยากให้ทุกคนเศร้าถ้าถ้ามีวันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกครอบครัวอะไรอย่างงี้ไว้บ้างไหมคะ
และ
เขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนสุดท้ายนะคะ
เขา เขาพูดเสมอค่ะว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เนี่ยเศร้า เศร้าไปด้วยค่ะ
มีอะไรมีอะไรที่อ๋อมฝากฝังไว้ไหมคะฝากฝังไว้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเขาก็ทำไว้ทุกอย่างหมดแล้ว ก็ทั้งให้พ่อให้แม่ให้น้องให้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาพี่อ๋อมเขาทำหน้าที่เต็มที่ทั้งดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภูมิใจอะไรยังไงบ้างคะในตัวลูกชายคนนี้ที่แบบดูแลมาเต็มที่ตลอด
คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะค่ะ แล้วก็ทำอุทิศตัวเองทุกอย่างเพื่อครอบครัว
สอบสอบถามอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะความรู้สึกความรู้สึกแม่แม่ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพิธีน่าจะเริ่มแล้วขออนุญาตสะดวกตอบแค่นี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตนะ
แล้วก็
ขอบคุณนะคะ
คะ
ถ้างั้นขอบคุณแขกเหรื่อก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะก็ไม่คิดว่าวันนี้งานจะมีคนล้นขนาดนี้ขอบคุณที่ทุกคนรักพี่อ๋อมนะคะก็จริงๆตลอดเวลาที่ไปไหนมาไหนทุกคนก็ยังพูดถึงพี่อ๋อมอยู่ทุกคนยังมีความรักให้พี่อ๋อมอยู่เสมอก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ